สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ บอสโน้ตเคลื่อนไหวล่าสุดชาวเน็ตก็แห่ไปคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะเออ <laughs> จะเครียดทำไมนักหนา จะเครียดทำไมนักหนานะครับเครียดทำไม เอาเวลาเขียนเรียงความไปทำร้อยแปดโปรเจกต์ให้มันเสร็จร้อยแปดโปรเจกต์นะครับเอาให้มันเสร็จไปเลยสักอย่างเถอะบ้าน้ำลายกันเกินทำงานไม่เป็นเหรอกูงงเสียงในหัว นะก็เป็นข้อความจากคุณมานิดนะครับบอสโนตเขาก็ นะ สไตล์เขาแหละนะครับคือก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ไม่ได้ทำให้ใครเสียความรู้สึกแต่คนที่เขารู้อ่ะรู้ตัวเนี่ย เขาก็จะ เสียความรู้สึกนิดนึง แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้เพราะ คือซันมันก็แบบ ยังไงดีอ่ะ คือซันมันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เวลาทำอะไรอ่ะค่อนข้างจริงจังกับชีวิต แล้วก็ถ้าเกิดน้องมีความตั้งใจในการทำโปรเจกต์อันนี้ พี่ก็ขอให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์นะครับ ร้อยโปรเจกต์เนี่ยมันคืออะไรที่เยอะมากสำหรับ แอดดิวนะ มันเยอะมาก <laughs> เยอะเกินไปด้วยไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ไหว แต่ ก็ได้เห็นนะครับในเรื่องของ อ่าการเขียน บรรยายหรือเขียนคำโพสต์นะครับ ให้ทุกคนเนี่ย ได้เข้าไปอ่าน บางคนก็โอ้ยอ่านไม่ไหวหรอกเขียนยาวพิมพ์ยาวสักขนาดนั้นนะครับ คือน้องจะมีช่วงอภิปรายแล้วก็ช่วงที่จะ รวบรวมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกไว้ในจุดเดียวกันเวลาโพสต์น้องก็จะโพสต์แบบยาวมากนะครับจริงๆน้องซันโพสต์แบบ สั้นๆเบาๆแต่ว่าบาดลึกแล้วก็เจ็บดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับนักการเมืองนะครับให้เลือกเป็นนายชวนหลีกภัยอย่างเงี้ยโอ้โห นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งใช่ไหมครับ เออในชวนเนี่ยสุดยอด พูดน้อยต่อยหนักต่อยเจ็บต่อยจี๊ดเลยนะครับนะ เอาไหมแบบนี้เอาไหม ลองเปลี่ยนดูเนาะลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนแนวดู อย่าไปอะไรกับบอสโน้ตกับบิ๊กนะอย่างอ่ารูปที่เขาถ่ายเนี่ยคือเป็นรูปบอสโน้ตกับบอสบิ๊ก ถ่ายรูปคู่กันอยู่ในเฟรมเดียวกัน แต่ใคร เอามาเขียนอ้าวก็เป็นอ๋อมานิดคุณมานิดก็คุณคุณโน้ตคุณโน้ตเอามาเขียนแล้วก็แปะไว้นะครับจริงๆเขาไม่ได้ทำหรอกชาวเน็ตแล้วก็แอดมินเนี่ยเขาทำเขาทำให้ นะครับ ว่าเอาเวลาไปเขียนเรียงความทำร้อยแปดโปรเจกต์ให้มันสำเร็จสักอย่างเถอะบ้าน้ำลายเกินงานนี้ไม่เป็นเหรอวะเออทำงานไม่เป็นกันเหรออะไรอย่างเงี้ย อ่าถ้าให้พูดรวมๆนะครับก็คือ น้องซันอ่ะให้กำลังใจแพรวพราวอ่ะถูกต้องแล้ว ให้กำลังใจครอบครัวแพรวซันครอบครัวของของตัวเองและของแพรวซันเพราะว่าสองครอบครัวเนี่ยเขาดองกันแล้วนะครับช่วยเหลือกันแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จไปได้ด้วยดี นะเราไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเนี่ยแอดดิวพยายามจะพูดเป็นกลางอยู่ว่าเออในสิ่งที่บิ๊กกับโน้ตเนี่ยเขาสนิทกันขนาดเนี้ย ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแล้วก็เออเขาก็ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงหรือผิดอะไรนะก็ต่างคนต่างเป็นผู้บริหารแหละ นะครับทั้งน้องบิ๊กทั้งบอสโน้ตเนี่ยทุกคนก็ร่ำรวยมีเงิน มีความสำเร็จในชีวิตนะครับอาจจะ ติดน้ำชาไปหน่อยก็ไม่เป็นไร <laughs> น้ำชารู้ใช่ไหมว่าน้ำชาคืออะไรน้ำชามีฟองด้วยนะเวอร์ชันเนี้ยนะคือ มันเป็นเรื่องของอ่า คนที่ทำงาน สายเนี้ยนะครับเป็นบอสเป็นเจ้าของบางครั้งเนี่ยอาจจะมีดื่ม drink เป็นธรรมดานะครับตามความ รู้สึกของตัวเองนะตอนนั้นอาจจะมี hang out บ้างเครียดบ้างเหนื่อยบ้างเบื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ต้องมีแหละนะครับ แต่น้องซันเนี่ยเขาก็อยู่ในที่ของเขาถูกไหมเออเนี่ยคือข้อดีของเขาอย่างหนึ่งเขาจะไม่แกว่งปากหาเสี้ยนเขาจะไม่เข้าไปยุ่งกับใครเลยเขาจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนโดยที่ตัวของเขาเองเนี่ย ถ้าไม่ได้รับความเสียหายเขาก็ไม่ไม่โอเคหมายถึงว่า ถ้าไม่ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาก็จะแบบว่าปล่อยผ่าน ไม่ชอบจะปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทำให้เขาเสื่อมเสียหรือเสียหายหรือเสียความรู้สึกน้องซันก็จะร่ายยาวเหมือนกับ ที่เราเห็นนั่นแหละเหมือนคำกลอนอ่ะเหมือนกับเป็นการเรียบเรียงความนะครับแล้วก็พิมพ์ยาวอะไรขนาดนี้มานะก็ดีเหมือนกันขอบคุณน้องซันที่ทำให้แอดดิวได้มาอ่านให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่น้องซันทำอ่ะจริงๆแล้วน้องสามารถระบายได้เป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะแต่แค่เออน้องเอาเบาๆทีนิดทีนิดไม่ต้องเยอะมากเหมือนใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งเหมือนที่แอดดิวบอกก็คือในชวนหลีกภัยนะเอาเป็นตัวอย่างอ่าอันนี้เขาเป็นเป็นชั้นครูเรื่องการเมืองนะครับอ่าหลายคนบอกในชวนช้าก็ไม่ช้านะ อะไรคือช้าครับไม่ช้ายังไงก็ไม่ช้าเพราะว่าเขาทำงานเป็นระบบของเขานะอ่าโอเคย้อนกลับมาที่บอสโนตบอสบิ๊กนะครับ คือยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย กำวานอะไรอะกำวานอะไรวะ เวรกรรมเออกำวาน <laughs> เวรกรรมกำลังตามทันเห็นชาตินี้แล้วใครทำกรรมอะไรไว้ต้องรู้ดีรวยทางลัดพันนะเออไอคนไม่ดีไม่ใช่ของมึงมึงอยากจะได้ของคนอื่นมึงมันไม่ใช่ลูกผู้ชายว่ะ นะมึงมันสุดยอดเลย ทำให้เขาเสียหายอีกนางเอกคิดไม่ถึงว่ามึงอยากได้ของเขาจนตัวสั่นตอนมึงมาใหม่ๆมึงก็มีอะไรมาบ้างวะมีแค่เงินติดตัวมาแค่สองแสนห้า ทำไมมึงยังไม่ใช้สมองคิดนางเอกช่วยมึงทุกอย่าง และมึงจะตอบแทนเขาแบบนี้หรือวะ มึงมีชื่อเสียงเพราะใครไม่ใช่นางเอก หรือที่เคย ทำช่วยมึงเคยคิดบ้างไหมวะวัวลืมตีนเออนะฮะเออมีคนด่าบิ๊กแล้วเว้ยมีคนด่าบิ๊กแล้วอะเอาไงดีอะ คนที่เขาด่าแพรวๆเนี่ยเราก็เจอเยอะนะตอนนี้เพิ่งมาเห็นคนด่าบิ๊กเออนะเอาไงดีอะ ก็บอกแล้วไงว่าตรงกลางไม่ได้อยู่ข้างใครแต่ ก็เออตลกดีอะก็ ก็โดนซะบ้างอะก็คือแพรวโดนเยอะแล้วอะบิ๊กก็แบ่งไปบ้างเถอะนะแบ่งไปบ้าง <laughs> โอเคนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ